ใครมีโคมไฟถนนโซล่าเซลล์เก่าที่มันไม่สว่างแล้วอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ลองถอดออกมาเช็คแบตข้างในนะครับว่ามันเสื่อมสภาพไหมถ้าเสื่อมสภาพเราสามารถเปลี่ยนได้ครับ วิธีเปลี่ยนแบตไม่ยากเลยนะครับหนึ่งแกะโคมไฟออกแกะแผงโซล่าเซลล์ออกก็จะเห็นด้านในแล้วขันน็อตยึดโคมไฟทั้งสี่ตัวออกนะครับจากนั้นให้หงายด้านแผงวงจรขึ้นมานะครับให้เราสังเกตตรง B บวกกับ B ลบนะครับคือสายไฟมาจากแบต ขั้วลบนั่นก็คือสายสีดำนะครับขั้วบวกคือสายสีแดงครับผมจะใช้วิธีหัวแรงจี้ให้ตะกั่วละลายแล้วดึงสายไฟออกนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีหัวแรงก็ใช้วิธีตัดต่อสายไฟเอาก็ได้ครับ แบตก้อนใหม่จะเป็นแบตลิเธียมชนิด สามสองหกห้าศูนย์ นะครับแรงดัน สามจุดสอง โวลต์ ตรงนี้สำคัญนะครับให้เลือกแรงดันเท่ากับก้อนเก่านะครับส่วนแอมป์นั้นเพิ่มได้ครับอย่างในคลิปเนี่ยเป็นหกแอมป์อาวนะครับของเก่าแค่ สามจุดห้า แอมป์อาวแบตใหม่ความจุมากกว่าก็จะสว่างนานกว่านะครับอยู่นานกว่านะครับและมีวงจรป้องกันความเสียหายแก่แบตลิเธียมนะครับ จากนั้นให้เราเอาสายสีดำนะครับต่อเข้ากับ B ลบสายสีแดงต่อเข้ากับ B บวก จะด้วยวิธีบัดกรีหรือจะต่อด้วยสายไฟก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกความสะดวกเลยนะครับจากนั้นได้เช็คสายไฟครับว่าต่อได้เรียบร้อยดีหรือยัง เสร็จแล้วผมจะเอาแบตมายึดเข้ากับตัวโคมไฟนะครับของเดิมเนี่ยมันจะเป็นสาย cable tie นะครับผมตัดทิ้งไปแล้วดังนั้นผมไม่มีสาย cable tie ก็จะใช้ลวดนะครับ มัดไอตัวแบตนี้ติดกับโคมไฟนะครับ เสร็จแล้วก็ขันน็อตยึดแผงวงจรกับโคมไฟได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับขั้นตอนเปลี่ยนแบตก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ที่สำคัญเลยคือเราต้องต่อสายไฟให้มันถูกขั้วแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเราต่อสายไฟผิดมันก็จะไม่ทำงานนะครับ บางทีไปคิดว่าแบตที่ซื้อมาใหม่นั้นเสียจริงๆแล้วไม่ได้เสียนะครับเพียงแต่ว่าเราต่อผิดขั้วแค่นั้นเอง ดังนั้นเราต้องต่อให้มันถูกขั้วครับมันก็จะทำงานได้เป็นอย่างปกตินะครับ ต่อไปก็จะประกอบแผงโซลาร์เซลล์กลับเข้าที่ของมันนะครับตอนรื้อแผงให้ระวังด้วยนะครับ อย่างของผมก็งัดแรงเกินกระจกแผงก็เลยร้าวครับผมก็เลยแก้ไขด้วยเอากาวร้อนนะครับติดไปก่อน แต่ละยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นแบบคันน็อตก็จะเอาออกง่ายกว่ามากนะครับแต่ แผงนี้ของยี่ห้อนี้ก็จะเป็นแบบลักษณะเป็นแบบหนีบนะครับก็ต้องเอาไขควงปากแบนนะครับค่อยๆแงะออกแล้วก็ค่อยๆแกะออกนะครับประกอบทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วผมก็จะกดเปิดโคมไฟทำงานนะครับยี่ห้อนี้เขากดเปิดแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็จะมีไฟสีแดงแสดงสถานะชาร์จไฟเข้าแบตยี่ห้อนี้เป็นแบบสว่างค้างครับยี่ห้อนี้ตอนกดเปิดก็จะมีไฟของหลอดไฟ แอล อี ดี สว่างจ้าแล้วก็ดับไปนะครับนั่นคือโคมไฟเขา ทำงานเป็นปกตินะครับเขาเทสให้ดูว่า หลอดไฟ แอล อี ดี ใช้งานได้นะครับหลังจากนั้นผมก็จะไปติดตั้งครับก็จะเห็นไฟสถานะชาร์จที่เป็นสีแดงนะครับนั่นคือแผงโซลาร์เซลล์เขารับแดดแล้วก็แปลงพลังงานชาร์จไฟเข้าแบตแล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเย็นครับโคมไฟโซลาร์เซลล์ก็เริ่มทำงานแล้วนะครับโอ้ความสว่างนี้กลับมาเหมือนตอนเราซื้อมาใหม่เลยครับแถมไม่ต้องไปซื้อโคมไฟใหม่ให้เสียเงินนะครับใครที่แบตโคมไฟโซลาร์เซลล์เสื่อมหรือชาร์จไม่เข้าแล้วลองกดสั่งไปเปลี่ยนที่บ้านเองดูนะครับสินค้าจิ้มที่ตะกร้าเหลืองได้เลยนะครับ